เลยไอ้พวกค่าอาหารน่ะผมจ่ายหมดแล้วนะ
เฮ้ย ขอโทษด้วยนะ
ผมก็ต้องขอโทษเลย ไม่รู้เฮ้ยเจอกันอีกแล้วบังเอิญมากเลยอ่ะเห็นช่วงนี้ไปทำอะไรมามีตังค์ตั้งเยอะแยะเลยแถมเอาเงินไปให้พี่บาสยืมตังค์ซื้อทองด้วยนะ
เคส คือ ที่ผมทำไปมันจะเป็นจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังคุณเลยนะ
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรอ่ะก็เพื่อนลำบากไม่ใช่หรอ ช่างมันเถอะ
ไมโล เธอนี่เป็นคนที่โชคดีที่สุดเลยนะถ้าผมได้ครึ่งหนึ่งของแฟนไมโลอ่ะมันจะดีมากๆไปก่อนนะ เชิญครับ เชิญเลยครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างเลยนะครับซื้อไปแล้วนะครับแค่ลากกระเป๋าใบเดียวก็สามารถอยู่ได้ทันทีเลยครับ
ได้ค่ะ งั้นเอาหลังนี้เลย
ทำอะไรไม่ดีปะเนี่ยคะ คุณ บริษัทใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะคะจะจ้างฉันทำงาน จริงเหรอคะ ได้ค่ะ
ท่านประธานครับ ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะไม่เหมาะสมกับบริษัทเราสักเท่าไหร่เลยนะครับ
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว เขาไม่เหมาะที่จะเป็นพนักงานหรอก แต่เขาเหมาะสมที่จะเป็นคุณนายบริษัทมากกว่า